บันทึกกรรมตอน เจริญกรรมฐานสยบอำนาจยาพิษ การปฏิบัติกรรมฐานเป็นแนวทางการพัฒนาจิตใจที่นำพาไปสู่ความสงบและสติ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในปีพ.ศ. 2498 เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่ประสบปัญหาความอิจฉาริษยาและความโลภ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในครอบครัว แต่ด้วยอานิสงส์จากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ลูกเขยคนหนึ่งสามารถรอดพ้นจากอันตรายที่เกิดจากยาพิษ และเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการแผ่เมตตาและการเจริญกุศลที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ในปีพ.ศ. 2498 ครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่ที่เป็นคนใจบุญกุศล แต่ใจบุญสำหรับเอาหน้า ชอบทอดกฐินผ้าป่า ชอบทำบุญมากๆ มีนาอยู่80 ไร่ ในสมัยนั้นมีเขยสองเขยเรียกว่า เขยเล็กและเขยใหญ่ เขยเล็กอยู่ที่จังหวัดชัยนาท เป็นคนขี้เกียจและขี้อิจฉาริษยา เขยใหญ่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น มาเป็นลูกจ้างทำนาตั้งแต่อายุ 17-18 ปีที่บ้านนั้น เขาบวชและได้มาศึกษาวิปัสสนากับหลวงพ่อจรัญที่วัดพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี จนได้มาเป็นลูกเขยบ้านนี้ มีนาอยู่สองแห่งที่ยกให้ลูกเขยแห่งหนึ่งเป็นนาดอน อีกแห่งหนึ่งเป็นนาลุ่ม แต่ด้วยความอคติและความลำเอียง พ่อแม่กลับรักลูกเขยเล็กมากกว่า และยกนาลุ่มที่ดีที่สุดให้เขาทำ ในขณะที่เขยใหญ่เป็นคนที่ขยันและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง กลับได้รับนาที่ดอนที่น้ำไม่ท่วมและข้าวไม่ดี เขาและภรรยาก็ช่วยกันทำคันนาให้สูงขังน้ำเอาไว้ แต่เขยใหญ่ก็ไม่ได้แสดงความไม่พอใจ เขารับทำงานอย่างเต็มที่และนั่งกรรมฐานทุกวัน ในขณะที่เขยใหญ่ทำนาไปพร้อมกับการนั่งกรรมฐานและแผ่เมตตานั้น ผลผลิตในนาดอนของเขากลับเจริญงอกงาม ผิดจากที่คาดเอาไว้ ทำได้ 2-3 ปี ก็สามารถปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง และซื้อนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแปลง ส่วนนาลุ่มของเขยเล็กกลับไม่ดีเท่าที่ควร เพราะเต็มไปด้วยผักบุ้งและผักปอด ข้าวที่ปลูกจึงไม่งอกงาม วันหนึ่งฝ่ายพ่อแม่สังเกตเห็นผลผลิตของเขยใหญ่ที่ดีกว่านาลุ่ม เกิดอคติกับเขยใหญ่ จึงตัดสินใจขอเปลี่ยนที่นา
ลูกเอ้ย นาดอนแกตอนนี้กลับดีขึ้นมาก เอาอย่างนี้เถอะ เปลี่ยนกันอีกที ให้เขยเล็กได้ทำนาดอนแล้วแกไปทำนาลุ่มเถอะนะ
ได้ครับพ่อ ผมยินดีเสมอ
เขยใหญ่ตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง แม้จะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แต่เขายังคงมีจิตใจที่เยือกเย็น เพราะผลจากการปฏิบัติกรรมฐาน หลังจากที่เขยใหญ่ไปทำนาลุ่มที่เต็มไปด้วยผักปอดและน้ำไหลเข้า แม้กระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้หมดหวัง แต่กลับนั่งเจริญกรรมฐานอุทิศส่วนกุศล เขาไปตัดไม้ไผ่มาปักหลัก แล้วก็ทำราวยาวๆกั้นไม่ให้ผักปอดเข้ามา มันก็ไหลไปที่อื่นต่อไป ทำให้นากลับดีขึ้นมาได้ ข้าวก็เจริญงอกงามดีขึ้นอีกครั้งขณะที่เขยใหญ่เจริญวิปัสสนาและแผ่เมตตานั้น เขยเล็กทำนาดอนก็ขี้เกียจทำงาน ไม่เจริญกุศล บำเพ็ญกุศลก็ไม่เอา เจริญวิปัสสนาก็ไม่เอา ผลสุดท้ายทำนาดอนก็ไม่ได้อีก เกิดฝนแล้งน้ำไม่ท่วม ที่สุด พ่อกับแม่ก็ยกทั้งสองแปลงให้เขยเล็กทั้งหมด เขยใหญ่ก็ทำนาที่เขาซื้อมาใหม่ และยังคงนั่งกรรมฐานอุทิศส่วนกุศลให้เขยเล็กที่คิดอิจฉาเขา มันเป็นไปโดยธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ทำนาลุ่มก็ไม่ได้ ทำนาดอนก็ไม่ได้ เขยเล็กเขามองเห็นความสำเร็จของเขยใหญ่และเกิดความริษยา คิดวางแผนร้ายโดยร่วมกันกับภรรยา วางยาพิษในอาหาร หวังฆ่าเขยใหญ่เพื่อเอาสมบัติทั้งหมด ในคืนนั้นเอง ขณะที่เขยใหญ่กับภรรยาสวดมนต์เจริญกรรมฐานอยู่นั้น เขาได้รับนิมิตเตือนให้ละเว้นจากการทานอาหารในวันรุ่งขึ้น และให้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร
แม่หนู พรุ่งนี้เราจะไม่กินข้าวนะ ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีนิมิตมาเตือนว่าอย่าทานข้าวในวันพรุ่งนี้
เขยใหญ่พูดกับภรรยาด้วยความเคร่งเครียด เมื่อถึงวันนั้น ทั้งเขยใหญ่และภรรยาจึงละเว้นจากการร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัว ในขณะที่พ่อแม่และเขยเล็กรับประทานอาหารเข้าไป ปรากฏว่าทั้งแม่ยายและลูกสาวของเขยเล็กที่เป็นคนวางแผนร้าย เสียชีวิตจากพิษที่ใส่ลงไปในอาหาร เขยใหญ่ซึ่งรอดพ้นจากอันตราย ด้วยอานิสงส์จากการปฏิบัติกรรมฐาน ไม่ได้โกรธหรืออาฆาตใดๆ เขาแผ่เมตตาให้กับผู้ที่ล่วงลับ และยังคงปฏิบัติกรรมฐานต่อไป
ขอให้พวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด
เขากล่าวขณะนั่งสมาธิและแผ่เมตตาด้วยจิตใจที่สงบ หลังจากเหตุการณ์นี้ เขยใหญ่ได้ครองนาที่เขาซื้อไว้ และขยับขยายจนมีฐานะมั่นคง และยังได้อุปถัมภ์วัดพรหมบุรีอีกด้วย เขาไม่ได้ยึดติดในทรัพย์สมบัติ แต่เน้นการสร้างบุญกุศลเพื่อความสงบในชีวิตเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นผลของกฎแห่งกรรมจากความริษยา และอานิสงส์ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญกุศลไม่เพียงแต่ช่วยให้จิตใจสงบสุข แต่ยังช่วยป้องกันภัยจากความอิจฉาริษยาและความโลภ กรรมฐานเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมอำนาจของบุญกุศลภาวนาสูงสุดแล้ว โดยไม่ต้องใช้คาถาอะไรเลย หลวงพ่อจรัญท่านสอนว่า มันมีทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหนมันไม่เกินทุกข์ที่ใจ ให้มันเจริญกรรมฐานไว้แล้วจะดีเอง อานิสงส์ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยทั่วไปก็คือ 1. ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายหายเครียด เกิดความสงบ หยุดยั้งความวิตกกังวล ทำให้ใจสงบและมีความสุข 2. เป็นเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การเล่าเรียน และการทำกิจการงานทุกอย่าง เพราะมีสมาธิแน่วแน่ในสิ่งที่ทำ มีความรอบคอบ งานจึงได้ผลดี 3. ช่วยเสริมสุขภาพทั้งทางกายและทางใจ เพราะร่างกายและจิตใจอาศัยกันและกัน ดังนั้น ผู้มีจิตใจเข้มแข็ง มีจิตเป็นสมาธิ แม้ยามเจ็บป่วยก็เป็นเพียงด้านร่างกาย จิตใจจะไม่ป่วยไปด้วย ดังพุทธศาสนสุภาษิตกล่าวว่า อัตตาสุทันโต ปุริสัตตะโชติ ตนที่ฝึกดีแล้ว ย่อมเป็นแสงสว่างของบุรุษ